ชัดซังช่วยด้วย ไม่มีจะแดกแล้ว
ตอนเศรษฐกิจชัดๆกับชัชชาติชัชซัง
เศรษฐกิจไทยจริงแล้วมันมี 2 มิติไปพร้อมๆกันนะ คือหมายว่าในภาพ macro เราไม่ได้เลวร้ายอัตราการโตของ GDP สัก 3.94% แต่ปัญหาของเราคือเรื่องการกระจายความมั่งคั่งลงมาสู่ระดับล่าง ก็คือเราเป็นแข็งบนอ่อนล่าง คือบริษัทด้านบนกำไรดีนะปีที่แล้วกำไร1ล้านล้าน แต่ไม่ได้ลงมาถึงระดับกลางระดับล่างไงนั้นวันนี้เนี่ยเศรษฐกิจดูโต แต่พอไปเดินตลาดเดินเจอคนทำมาหากินก็บอกว่าไม่มีตังค์คนไม่มีตังค์คือเราแข็งนอกแต่อ่อนใน แข็งด้านการส่งออกมีมูลค่าส่งออกสินค้าบริการอาจจะเป็น 68% ของขนาดเศรษฐกิจไทยหรือว่า GDP ขณะเดียวกันการบริโภคในประเทศเราลดลงปี 57 เราประมาณสัก 52% ปัจจุบันเราเหลือ 48% เป็นเพราะว่าพืชผลการเกษตรราคาต่ำลง การจ้างงานอาจจะลดลงไม่มี OT นั้นตรงนี้ผมว่าเราอาจจะต้องปรับบางอย่างต้องเน้นเศรษฐกิจในประเทศให้เข้มแข็งขึ้น คือแต่ก่อนเราอาจจะมี GDP growth ที่สูง เพราะว่าตอนนั้นเราเปลี่ยนจากเกษตรกรรมมาเป็นอุตสาหกรรมช่วง Eastern Seaboard เนี่ยไปเน้นแรงงานราคาถูกเราไม่มี innovation ของตัวเองไงเราเหมือนคล้ายๆกับเรารับจ้างผลิตมันจะโตต่อยากเพราะเราไม่มี R&D เราไม่มี innovation เราไม่มีแบรนด์ของเราเองมันก็คงต้องมาเน้นด้านในประเทศให้เยอะขึ้นเพิ่มความสามารถของแรงงานไทยไทยทำคือมาเน้นตั้งแบรนด์ Made in Thailand ให้เข้มแข็งแล้วก็ทำคนไทยให้เข้มแข็งขึ้นทั้ง SME 8 ล้านคนคนที่เกี่ยวข้องเกษตรกรผมว่าถ้า 17-18 ล้านคนหรือเรื่องการท่องเที่ยวพวกนี้เราต้องเอาเรื่องเทคโนโลยี innovation เข้ามาสร้างคุณภาพให้ดีขึ้นมันทำให้เรามีที่ยืนในโลกถามว่าเราผ่านมาเราผลิตรถยนต์อันดับหนึ่งของอาเซียนอันดับ 11-12 ของโลกแต่เราไม่มีแบรนด์รถยนต์เราเองเลยอะ สิ่งเดียวที่ทุกคนมีเท่ากันนะไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนในโลกก็คือเวลาคนใช้เวลาตรงนี้ฉลาดหรือมีประสิทธิภาพแค่ไหนนะผมคิดว่าที่ผ่านมาถ้าเรามองเราก็ไม่ได้ใช้เวลาอย่างมีค่าเวลามันฆ่าเราทุกนาทีทุกนาทีที่ผ่านไปก็คือสิ่งที่เสียไปจากนี้ไปเนี่ยต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าให้ชาญฉลาดขึ้นทำเดินหน้าไปพร้อมๆกันได้นั่นหัวใจผมว่าโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันต้องคิดถึงการเอานำมาสร้างมูลค่าเพิ่มได้มันก็เหมือนกับเป็นครกกระสากอ่ะถ้าคุณไม่เอาตำน้ำพริกนะมันไม่มีมูลค่าเลยอ่ะไม่ใช่เฉพาะตัวคมนาคมนะผมถึงระบบอินเทอร์เน็ตระบบชลประทานด้วยเราจะสร้างรถไฟความเร็วสูงต้องถามว่าจะสร้างความเจริญให้เมืองอย่างไรสมมติรถไฟฟ้าไปมีนบุรีเนี่ยว่ามีรถไฟฟ้าไป2เส้นสายสีส้มอีกเส้นหนึ่งเป็นสายสีชมพูเลี้ยวซ้ายเข้าติวานนท์ไปเจอสายสีม่วงคนมองปุ๊บก็จะมองว่าไอ้รถพวกนี้จะพาคนมีนบุรีเข้ามาทำงานในเมืองนั่นปัญหานี่คือทำให้มีนบุรีไม่มีคนนะถ้าเรามองบริบทที่กลับกันจริงแล้วรถไฟฟ้าสองสายเนี่ยคือตัวสร้างความเจริญให้มีนบุรีควรจะเอาคนจากที่อื่นเข้ามาสู่มีนบุรีมีออฟฟิศมีสำนักงานเป็นศูนย์กลางเลยคนไม่ต้องเดินทาง30กิโลเข้ามาในกรุงเทพเพื่อมาทำงานอันนี้คือแนวคิดของการสร้างมูลค่าจากระบบขนส่งมวลชนแทนที่จะเอาความเจริญมากระจุกที่กรุงเทพเหมือนเดิมเศรษฐกิจก็เติบโตออกไปก็มีพื้นที่เขียวลายต่อ8ริ้วได้เข้าไปสุวรรณภูมิได้ใกล้ อย่างรถไฟความเร็วสูงถ้าเราไปเนี่ยมันก็ต้องมองว่ารถไฟความสูงจะเอาเมืองพัฒนาอย่างไร เมืองตามทางนครสวรรค์พิษณุโลกจะเชื่อมโยงอย่างไร หรือว่ารถไฟทางคู่ก็ตามปัจจุบันปัญหาคือว่าคนยังไม่มาขนทางรถไฟทางคู่เพราะคนยังขนทางรถบรรทุกอยู่มันจะทำยังไงเพื่อให้คนเปลี่ยนมาส่งรถไฟไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าสร้างรถไฟนั้นสุดท้ายมันต้องคิดให้ทั้งครบทั้งวงจร เราลงทุนทรัพยากรมนุษย์เยอะมากเนาะผมว่าที่ผ่านมาเราอาจจะพัฒนาคนให้ตอบโจทย์ของการปฏิวัติอุตสาหกรรมคือเราอยากให้คนคิดเหมือนกันแต่พอโลกเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยผมว่าเราต้องการคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นเราอยากได้คนแบบไหนที่เหมาะกับเศรษฐกิจยุคใหม่การศึกษาผมว่าบทบาทมันจะน้อยลงสุดท้ายแล้วมันจะตามไม่ทันโลกหัวใจอนาคตคือ learning หรือการเรียนรู้จากชีวิตจริงว่าสุดท้ายแล้วคุณต้องสร้างคนที่สามารถหาความรู้เพิ่มตลอดชีวิตปรับตัวให้เข้ากับอนาคตรัฐต้องเตรียมศูนย์ที่จะเป็น reskill อยากจะรู้อะไรเข้ามาแพลตฟอร์มตรงกลางอยากจะทำเรื่องเทคโนโลยีอะไรเข้ามารัฐเตรียมตรงนี้ให้รัฐสร้างโครงสร้างพื้นฐานอันนี้มันจะเป็นสิ่งที่มัน sharing นั่นผมว่ามันดีกว่าที่เอาเงินไปแจกแต่ละคนผมเชื่อว่าโจทย์อันนึงคือเรื่องประชาธิปไตยนี่แหละเพราะประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นตัวที่ balance ผมรู้สึกนะ balance กับทุนนิยมประชาธิปไตยมี freedom กับมี equality ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันการมีผู้แทนทุกคนจะต้องได้ประโยชน์ใกล้เคียงกันไม่ให้ว่ามันเกิดความเหลื่อมล้ำสูงมากนั่นผมว่าประชาธิปไตยมันจะช่วยเศรษฐกิจในแง่จะทำให้เกิดความเป็นธรรมคนตัวเล็กตัวน้อยไม่ถูกละเลยนั้นช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าเราไม่มีตัวแทนของคนตัวเล็กตัวน้อยคนตัวเล็กตัวน้อยไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงเนี่ยความเหลื่อมล้ำมันเลยขยับเพิ่มขึ้นหัวใจของการพัฒนาคือถ้าเขาเห็นว่าเขามีความหวังเขามีโอกาสเนี่ยคนอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นแต่ถ้าคนมองว่าไม่มีโอกาสหรอกคนก็ไม่พยายามจะทำตัวเองให้ดีขึ้นเขาก็จะรอรับแต่สวัสดิการของรัฐเพราะว่าเห็นว่ายังไงก็ไม่มีโอกาสรุ่นลูกต้องดีกว่าเรานี่หัวใจนะผมว่าความเท่าเทียมกันเชิงโอกาสเป็นเรื่องสำคัญโอกาสตั้งแต่เรื่องการศึกษาการหางานนั้นเรื่องระบบเส้นสายเรื่องระบบคอร์รัปชันทุจริตนี่เป็นตัวที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำยิ่งรุนแรงขึ้น นีล อาร์มสตรองคือมนุษย์คนแรกที่เดินมาดวงจันทร์ชัชชาติคือมนุษย์คนแรกที่เดินมาดวงอาทิตย์แปลกดีสงสัยผมเป็นพวกมนุษย์ทนไฟนะไดโนเสาร์ติดเงินชัชชาติและไม่ได้ใช้คืนจึงสูญพันธุ์ไปเมื่อ60 ล้านปีที่แล้วดีอย่างนี้ไม่มีใครกล้าติดเงินผมเลยนะไปกินไดโนเสาร์ใช่แต่ปัจจุบันก็ยังอยู่เยอะนะยังมีอยู่เยอะยังไม่สูญพันธุ์หรอกชัชชาติกับซูเปอร์แมนเคยสู้กันมาก่อนพนันกันว่าใครแพ้ให้ใส่กางเกงในไว้ข้างนอกนับตั้งแต่นั้นมาใส่แข็งแกร่งกับซูเปอร์แมนอีก คำว่าแข็งแกร่งสำหรับผมผมคิดว่ามันน่าจะเป็นคนที่คนอื่นเขาไว้ใจได้คือคำว่า trust ความแข็งแกร่งเนี่ยมาจากตรงนี้เพราะว่าคำว่า trust มันคือ2ส่วนคือความสามารถกับความประพฤติถ้าคุณมีตรงนี้จากเพื่อนร่วมงานจากทุกคนเนี่ยผมว่านั่นคือความแข็งแกร่งของตัวคุณเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดที่ทุกคนสามารถไว้ใจเชื่อใจและเราจะไม่ทำให้คนอื่นผิดหวังนี่คือความนิยามความแข็งแกร่งของชัชชาติโอเคนะ